ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาถึง หน่วยที่สี่แล้วนะคะ การลบนะคะจำนวน นับไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ มีการกระจาย การกระจายก็หมายความว่า จะต้องมีตัวตั้งนะคะ ในหลักหน่วยหรือหลักสิบเนี่ย นะคะ ที่มีค่า น้อยกว่าตัวที่เราเอาไปลบออกนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะ จากการที่เราได้ เรียนไปในชั่วโมงที่ผ่านมาใช่ไหมคะ เรื่องที่หนึ่ง ก็คือการหาผลลบโดยใช้แผ่นตารางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันจากโจทย์ตรงนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ลบสามสิบแปดเท่ากับเท่าไหร่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก หลักร้อยใช้แผ่นตารางร้อย หลักสิบใช้แผ่นตารางสิบนะคะ ห้าสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าสิบนะคะ หลักหน่วยตรงนี้คือหกหน่วยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ ขั้นที่หนึ่ง เรา ลบจำนวนในหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยคือหกนะคะ ไม่สามารถเอาแปดไปลบออกจากหกได้นะคะ หรือ มีหกมีเรามีเงินอยู่หกบาทอย่างเงี้ยค่ะ เราจะซื้อของในราคาแปดบาทเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงจะต้องหาตัวช่วยใช่ไหมคะอ่า หลักที่อยู่ข้างหน้าของหลักหน่วยก็คือหลักสิบใช่ไหมคะ เราก็กระจาย นะคะ หลักสิบเนี่ยกระจายให้มา หนึ่งสิบ นะคะ เมื่อหนึ่งสิบมาในหลักหน่วยเนี่ย ก็จะ รวมกับหกก็จะมีค่าเท่ากับ สิบหก เราก็จะสามารถลบได้นะคะ สิบหกหน่วยลบแปดหน่วยเหลือแปดหน่วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นขั้นที่สองใช่ไหมคะ ขั้นที่สอง หลักสิบเนี่ยถูกกระจายไปแล้วหนึ่งสิบ ใช่ไหมคะ หลักสิบก็จะเหลืออยู่ สี่สิบ นะคะ สี่สิบลบกับ สามสิบใช่ไหมคะ ลบกับสามสิบ ก็จะ เหลือเท่ากับหนึ่งสิบตรงนี้นะคะ ต่อมาหลักร้อยนะคะ หลักร้อย ไม่มีตัวลบ นะคะ หลักร้อยไม่มีตัวลบ ก็จะเหลือ หนึ่งนะคะ คำตอบตรงนี้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบหกลบสามสิบแปดเท่ากับหนึ่งร้อยสิบแปดนะคะนักเรียนคะ หน้าเนี่ยจะกระโดดมานิดนึงนะคะ นักเรียนต้อง ค่อยๆดูนะคะ ดูบ่อยๆ ค่อยๆเลื่อนดู ครูก็ พยายามที่จะอธิบายให้เรียนเข้าใจ เดี๋ยวเรามาเจอกันในครั้ง ต่อไปนะคะ เดี๋ยว นักเรียนเนี่ย สามารถดูได้บ่อยๆนะคะ ดูได้บ่อยๆ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอในเรื่องกันในเรื่องที่สองของเรา สวัสดีค่ะ